สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ อันนี้ มายเลิฟเจเจ จะมาพูดถึงเกี่ยวกับมีหลายๆท่านเนาะที่ออกมาพูดว่าย้ายเมืองย้ายเมืองนะคะ ก็อยากให้มีเมืองเกิดขึ้นเมืองใหม่อะไร ไปตั้งเมืองใหม่ว่างั้นเถอะที่นครราชสีมาใช่ไหมคะทุกคน อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ ในส่วนตัวเนาะ ถ้าจะมีการบอกว่าจะเอาคนออกจากกรุงเทพไปอยู่ที่อื่น ที่มันไม่กระทบต่อแผ่นดินไหว เพราะตอนนี้มันมีแผ่นดินไหว มันกระทบถึงกรุงเทพใช่ไหมคะ ทุกคนเลยบอกมีความคิดนะคะว่าอยากจะย้ายเมือง คำว่าย้ายเมืองก็คือจะเอาเมืองหลวงไปตั้งอยู่ที่นครราชสีมา คือมันมีคำนี้มาตั้งนานแล้วใช่ไหมคะ ตั้งแต่ยุคนู่น 2530 กว่า 40 นั่นแหละนะคะ ที่อยากจะย้ายเมืองใช่ไหมคะ อันนี้ในส่วนตัวเนาะ จากที่ว่าเราได้เคยดูพื้นดวงของเมืองกรุงรัตนโกสินทร์ที่ตั้งเสาหลักเมืองนะคะ ตรงข้ามกับวัดพระแก้วนั่นแหละค่ะเนาะ โดยเสาหลักเมืองของกรุงศรีในวันอาทิตย์ที่ 21 เมษายน 2325 ที่ตั้งเสาหลักเมืองขึ้นในอดีตนะคะ ดวงเมืองจะผูกไว้กับให้ทหาร พระราชาก็คือสถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่งเป็นทหาร ทหารผู้ปกป้องแผ่นดิน อันนี้ มายเลิฟเจ พูดไปหลายคลิปแล้วนะคะ เกี่ยวกับเสาหลักเมืองของประเทศไทยเนาะนะคะ พูดมาจะ 2 ปีแล้วมั้งนะคะ เพราะว่าเสาหลักเมืองของเมืองไทยเราเนี่ย เหมือนที่ มายเลิฟเจ บอกนั่นแหละค่ะ อดีตกาลจะมีคำพูด คำสาปแช่ง ใครทำไม่ดีกับประเทศชาติบ้านเมือง ก็จะถูกสาปส่งสาปแช่ง ชั่วกัปชั่วกัลป์นั่นแหละค่ะ เหมือนที่เราเห็นจารึกหลายๆ จารึกแม้แต่ในประเทศเพื่อนบ้านเราก็มีจารึกคำสาป คำสาปอยู่ในนั้น คำสาปคำแช่งอยู่ในแผ่นจารึก ถ้าใครไปดูตามประวัติศาสตร์ที่ช่องทางนะคะ ตามรอยประวัติศาสตร์เขาจะนำสิ่งเหล่านี้มาเล่าสู่กันฟังเนาะ และมีหลักฐานยืนยันให้เห็นนั่นแหละค่ะ ด้วยความหมายจากคำแปลนั่นแหละค่ะเนาะ ส่วนกรุงรัตนโกสินทร์ของเราเนี่ยก็ตั้งเสาหลักเมืองในวันที่ 21 เมษายนนั่นแหละค่ะ ซึ่งเสาหลักเมืองจะผูกโยงไว้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ และก็ คำว่าทหารเป็นผู้ปกปักรักษาผืนแผ่นดิน อย่าลืมว่าสถาบันพระมหากษัตริย์ เรียนด้านทหารมาหมดนะคะ ไม่ทุกด้านเลยแหละ ไม่ว่าจะเป็นทหารทั้งหมอทั้งทหารเรียนสารพัดที่จะเรียน นั่นคือสถาบันพระมหากษัตริย์ และก็ ดวงเมืองคือผูกไว้ ให้ทหารเป็นผู้ดูแล หากเมื่อไหร่ย้ายเมือง ทุกคนคิดดูแล้วกัน ถ้าย้ายเมืองแล้วไปตั้งเสาหลักเมืองใหม่ แล้วทุกคนคิดหรือว่าไอ้นักการเมืองน่ะ จะตั้งเสาหลักเมืองเพื่อสิ่งนั้น ถ้ามันไม่ตั้งเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองพวกพ้องทำยังไงก็ได้จะเปลี่ยนแปลงเสาหลักเมืองไปในทางที่เขาต้องการ มีโอกาสเป็นไปได้ไหม ทุกคนลองคิดเอาแล้วกัน ส่วนตัว มายเลิฟเจเจ นะคะ ก็คือ การที่อยากจะ เอาคนในกรุงเทพความปลอดภัย หรือไปตั้งศูนย์บัญชาการที่นครราชสีมา ให้เป็นเมืองหลวงอีกเมืองหนึ่ง อันนี้ไม่ควรจะตั้งเสาหลักเมืองที่นั่น เพราะที่นครราชสีมาเขามีเสาหลักเมืองของเขาอยู่แล้ว ถ้าสร้างตึกรา บ้านช่องหรือสำนักงานใหญ่ๆที่นั่น และขนคนไปที่นั่นเพื่อทำงานตรงนั้น ปักหลักทำงาน อันนี้ เราสนับสนุน แต่ไม่ควรจะตั้งเสาหลักเมืองใหม่ เพื่อที่จะเรียกตรงนั้นว่าเป็นเสาหลักเมือง ที่ตั้งขึ้นมาใหม่ เป็นเมืองใหม่ เมืองแห่งใหม่ของประเทศไทย จะต้องมีเสาหลักเมืองใหม่เนี่ย ไม่ควรจะมี เพราะนักการเมืองปัจจุบันทุกคนคงเห็นแล้วว่าเป็นยังไง ต่างคนต่าง ทำเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองเป็นส่วนมาก น้อยนัก ที่จะทำเพื่อผลประโยชน์ของประชาชนจริงๆ ถ้าเมื่อไหร่ที่มีการตั้งเสาหลักเมือง เปลี่ยนแปลง เสาหลักเมือง เอาเมืองหลวงไปตั้ง ที่อื่นแล้ว ให้นักการเมือง ตั้งเสาหลักเมืองขึ้นมาใหม่ ประเทศไทยจะไม่เหมือนเดิมทันที อันนี้ความคิดเห็นของ มายเลิฟ เนาะ ถ้าไปอยู่ไปทำงานนะคะ สร้างตึกหรูหรายังไงก็ได้นะคะ แล้ว เอาหน่วยงานรัฐไปประจำที่โน่น เพราะกลัวว่า กรุงเทพน้ำจะท่วม กรุงเทพแผ่นดินจะไหว และไปอยู่ที่นครราชสีมา ไปเถอะค่ะ แต่ไม่ควรตั้งเสาหลักเมืองใหม่ เพราะนครราชสีมาเขาก็มีศาลหลักเมืองของเขาอยู่แล้วนะคะ ในส่วนนั้นเนาะ อันนี้ก็คือสิ่งที่อยากจะออกมาพูดนั่นแหละค่ะว่า ไม่ควรจะตั้งเสาหลักเมืองในกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ย ไม่ควรจะตั้งใหม่ เพราะเสากรุงรัตนโกสินทร์ดีอยู่แล้ว อาจจะมีบางช่วงเหมือนปี 2567 68 หรือที่ผ่านๆมา มันจะมีเหตุการณ์บางเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่ทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ประเทศไทยไม่เคยตกเป็นเมืองขึ้นของใคร เพราะเสาหลักเมืองที่ตั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง หากเมื่อไหร่ที่เปลี่ยนแปลง ไปตั้งเสาหลักเมืองใหม่ ให้เป็นเมืองใหม่ ในนามประเทศไทยใหม่เนี่ย ทุกคนคิดดูเถอะ ปัจจุบันน่ะ เห็นไหม นักการเมืองแต่ละคนคิดล้มล้างสถาบันกันทั้งนั้นเลยนะคะ ปากบอกรักสถาบันเบื้องหลังเป็นไงคะ หลายคนด้วยซ้ำไปนะคะ ที่มีรายชื่ออยู่ในฝ่ายความมั่นคงกำลังจับตามองดูอยู่ เห็นไหมคะ เขาไม่ได้ทำเพื่อบ้านเมืองเพื่อประชาชน แต่รวมหัวกันจะทำเพื่อใครล่ะ เพื่อนักการเมืองล้วนๆนะคะ ผลประโยชน์กลุ่มนักลงทุนนักการเมือง แล้วผลประโยชน์ให้ประชาชนคืออะไร ปัจจุบันคนไทยเห็นกันหรือยัง คาสิโน รีบร้อนจะเร่งให้ได้ เพราะไปตกลงอะไรไว้กับคนที่มีความต้องการจะเอาคาสิโนให้มาอยู่ในประเทศไทยเพื่ออะไรล่ะคะ ผลประโยชน์ของใครคนไทยไปคิดเอาแล้วกันเนาะนะคะ ไปอยู่ไปทำงานที่นครราชสีมาตั้งตึกหรูหราได้ แต่ไม่ควรสร้างเสาหลักเมืองใหม่ เพราะนั่นคือสร้างเพื่อนักการเมืองหรือเปล่า คนไทยลองคิดดูนะคะ วันข้างหน้าประเทศไทยอาจไม่เหมือนเดิม ถ้าไปตั้งเสาหลักเมืองใหม่นะคะ ก็ฝากให้คนไทยเราคิดนะคะ สนับสนุนให้ไปทำงานตรงไหนก็ได้ แต่ไม่ควรสร้างเสาหลักเมืองใหม่นั่นแหละค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ